สีทุกขวด
ปิดโทรศัพท์แล้วครับ ทำไมมันแตก
6,000 รอบนะครับ 16.77 แอมป์ประมาณนี้นะครับ 9,300 398 โวลต์ มันมี point หนึ่งตรงนี้ กด enter ค้างนะครับ มันจะสลับเฟส 443 นะครับตอนนี้มันจะหยุดไปก่อน น้ำเดิมมัน 49.78 Q 8 Q 49 Q นะครับ อันนี้ก็กด enter ค้างนะ enter ค้างนะ ลองดูนะ ลองดูนะ จะกด
พี่หมอต้องรอให้มันถึงเลขหนึ่งก่อน
โอเค มันสลับแล้วครับ
ใช่ โอ้ยร้อนจีเลย
หยุดแล้วนะ มันหยุดแล้วนะ
ถ้าเล็กขนาดนั้นอันตราย
อืม มันไฟแรงอะรอบมันเยอะ
โอเค ศูนย์นะ เริ่มรันใหม่แล้วนะครับ ได้ไปดูน้ำกัน 3,000 รอบ 3,000 รอบ 4,000 รอบนะครับ 4,400 4,500 5,000 อันนี้เฟสผิดนะครับ แต่จะให้ดูน้ำก่อนนะ อันนี้ 5,570 รอบ อันนี้ไม่ถูกนะครับ ดูน้ำครับ น้ำอยู่ที่ 13 คิว จากเดิม 49 50 คิว เหลือ 13 คิวเลยนะครับ ทีนี้พอมาสลับเฟสใหม่นะครับ ไม่ต้องมาสลับสายข้างใน แล้วกดที่นี่เลย มันจะหยุดก่อน
เราเป็นไม่ได้ จำเป็น
สักพักหนึ่งนะครับ มันจะรันเพิ่มขึ้นไป 5,600 5,700 6,000 5,800นะครับ 5,900มาดูน้ำกันนะครับเกือบจะ 6,000 แล้วนะครับ มาดูน้ำกัน อันนี้ชัดเจนครับ น้ำ 49.75 คิวนะครับ 6,000 รอบนะครับ ประมาณ17แอมป์นะครับ output อยู่21 22น้ำตอนนี้ผมอัดแรงดันไป3บาร์3บาร์3บาร์3.3 3.2บาร์3.3บาร์นะครับ ประมาณ33เมตร47คิวนะครับ33เมตร47คิว48คิวนะครับ11กิโลวัตต์นะครับ ตอนนี้กินอยู่11กิโลวัตต์นะครับ399โวลต์นะครับ5,900 5,600รอบ6,000รอบนะครับ6,000รอบนะครับ